นี่คือขวัญใจคนรักกันพลาแห่งยุคนี้ก็ว่าได้ครับบาบาทอสกันดั้มมาดูประวัติของหุ่นตัวนี้กันครับ รหัสเครื่อง ASWG 08 ตัวเลข 08 หมายถึงกันดั้มเฟรมลำดับที่ 8 จาก 72 เครื่อง ที่ถูกสร้างขึ้นมาในช่วงสงครามมหาวิบัติ เพื่อต่อสู้กับ Mobile Armor สุดโหดที่คิดจะทำลายล้างโลก หลังจากจบศึกครั้งนั้นเวลาก็ผ่านไปประมาณ 300 ปี บริษัท CGS ได้ไปเจอ Gundam Barbatos เข้าแล้วก็เก็บกู้มา ซึ่งสภาพหลังจากที่ผ่านมา 300 กว่าปีเนี่ย สภาพของหุ่นน่าจะไม่ได้โหดเท่าตอนอดีตนะครับ แล้วห้องนักบินก็หายไปด้วย เบื้องต้นเลยมีการติดตั้งห้องนักบินระบบยาน 8 เข้าไป ซึ่งห้องนักบินระบบนี้เนี่ย ตัวนักบินต้องทำการผ่าตัดกระดูกสันหลัง เพิ่มรูเสียบปลั๊กเพื่อเชื่อมต่อกับตัวหุ่น ซึ่งเป็นการผ่าตัดที่ถือว่าอันตรายมากเลยนะ แต่ก็แลกมากับระบบการบังคับหุ่นขั้นเทพ นักบินแทบไม่ต้องมีความรู้เรื่องเครื่องยนต์กลไกอะไรเลยครับ เพราะตัวหุ่นจะเคลื่อนไหวไปตามที่นักบินคิด ก็ถือเป็นระบบการบังคับหุ่นที่อันตราย แต่ก็แลกมากับความร้ายกาจ ทางด้านสเปคเบื้องต้นของ Gundam Barbatos ขับเคลื่อนด้วยเครื่องปฏิกรณ์ A-Hub Reactor 2 เครื่อง ถือเป็นสุดยอดเทคโนโลยีพลังงานประจำกันดั้มภาคนี้นะครับ เอกสิทธิ์เฉพาะในองค์กรกาลฮอนเท่านั้น ซึ่งการจะจับยัด A-Hub เข้าไป 2 เครื่องเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย กันดั้มเฟรมจึงถูกสร้างมาแค่ 72 เครื่องเท่านั้น และมันก็ทำให้ 72 เครื่องนี้โดดเด่นเหนือใคร วัสดุชุดเกราะสร้างจากนาโนลามิเนต โลหะแข็งพิเศษที่เคลือบป้องกันไปอีกชั้น ช่วยให้สามารถป้องกันการโจมตีได้เป็นอย่างดี และยังสามารถป้องกันอาวุธประเภท beam ได้ด้วย เพราะอาวุธหลักของ Mobile Armor ศัตรูในอดีตก็คืออาวุธประเภท beam นั่นเอง เท่ากับว่าอาวุธประเภท beam จะโจมตีใส่ชุดเกราะนาโนลามิเนตไม่เข้านะครับ มาดูทางด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ของบาบาทอสกันบ้าง สภาพดั้งเดิมของบาบาทอสเมื่อ 300 ปีก่อนเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ ที่เราเห็นในอนิเมะส่วนใหญ่คือของใหม่ที่ถูกจัดหามาให้บาบาทอสใช้งานนะครับ เริ่มจากกระบองประจำตัว สร้างจากโลหะหายาก มีความแข็งสูงเป็นพิเศษ สังเกตดีๆ มันจะมีปลายแหลมสามารถใช้ทิ่มแทงศัตรูได้ด้วย ดาบคาตานะ อีกหนึ่งอาวุธสุดเจ๋งที่ได้มาจากโรงงานที่ทิวาไซเซ ดาบก็ถือว่าเป็นอาวุธที่เจ๋งนะครับ แต่จะไม่ค่อยเห็นบาบาทอสใช้ เพราะว่ามิคาบอกว่ามันใช้ยาก ปืน 300 มม อาจจะไม่เน้นความแม่นยำนะครับ แต่เน้นความรุนแรง สามารถยิงเจาะเกราะนาโนลามิเนตได้สบายๆ สภาพของบาบาทอสหลังจากผ่านเวลามา 300 ปีเนี่ย ก็ถูก modify ใหม่ให้โหดขึ้นอยู่ตลอดนะครับ เริ่มจากร่างแรกสุดที่เรียกว่าฟอร์ม1หลังจากที่ถูกเก็บกู้ได้เนี่ย ร่างนี้ไม่มีเกราะไหล่นะครับ ต่อมาฟอร์ม 2 ได้มีการใส่เกราะไหล่ของเกรสที่ยึดมาได้ ฟอร์ม 3 ได้มีการติดตั้ง Wide Claw กรงเล็บที่ยึดมาจากศัตรู ในฟอร์ม 4 บาบาทอสได้มีโอกาสเข้าอู่ที่ทิวาสไซเซทำการ renovate เครื่องให้อยู่ในสภาพดั้งเดิมมากที่สุด เตาปฏิกรณ์ A-Hub Reactor ก็ได้รับการปรับปรุงด้วยนะ เทียบกับสภาพเดิมเมื่อ 300 ปี อาจจะไม่ถึงกับ 100%แต่ก็ใกล้เคียงนะ ฟอร์มที่ 5 ได้รับการเสริมประสิทธิภาพจากกลุ่มพ่อค้ามอนทาร์กเปลี่ยนเอวเสริมความคล่องตัว เปลี่ยนเกราะปลายแขนติดตั้งปืน เปลี่ยนเกราะตรงอก และยังมีการปรับจูนให้สามารถต่อสู้บนพื้นโลกได้ดีขึ้นด้วย ฟอร์มที่ 6 เสริมประสิทธิภาพเพื่อเตรียมต่อสู้ครั้งสุดท้าย ใส่เกราะใหม่ที่ได้มาจากเกรสริสเตอร์ เสริมเกราะใหม่เข้าไปเยอะพอสมควรเลยครับ หน้าตาเปลี่ยนไปเลยครับ แต่เกราะพวกนี้ถอดได้นะ แล้วก็มาพร้อมกับอาวุธใหม่ด้วย มันคือ Wrench Mace กระบองประแจ ใช้ทุบก็ได้ ใช้หนีบศัตรูก็ได้ หลังจากจบซีซั่น1เนี่ย Gundam Barbatos ก็เสียหายหนักพอสมควร กลุ่มโจรสลัดทิวาสจึงช่วยซ่อมแซมบาบาทอสใหม่ ปรับโฉมกันยกใหญ่เลยครับ ร่างใหม่คือบาบาทอสลูปัสคำว่าลูปัสหมายถึงหมาป่า ออกแบบให้เข้ากับสไตล์การต่อสู้ของมิคาซึกิออกัสมากขึ้นนะครับ เน้นต่อสู้ระยะประชิดไปเลย ไม่เน้นถือปืนแล้วแต่ติดปืนไว้ที่แขนเลย อาวุธใหม่ที่น่าสนใจคือ Sword Mace กระบองที่หน้าตาเหมือนดาบ แต่อาวุธที่ดูจะเหมาะมือกับบาบาทอสลูปัสมากที่สุดก็น่าจะเป็นวาคิเรียบัตเตอร์ซอร์ดดาบโคตรใหญ่ที่ยืมมาจากหุ่นของลูกน้องแม็กกิลิส เป็นอาวุธที่ใช้ปราบบอสใหญ่ Mobile Armor Hashmal ซึ่งหลังจากนั้นบาบาทอสก็พังยับอีกแล้ว แล้วก็ถูกซ่อมสร้างขึ้นใหม่กลายเป็นบาบาทอสลูปัสเร็กซ์คำว่า Rex มีความหมายถึงราชานะครับลูปัสเร็กก็คือราชาหมาป่า ดูจากรูปลักษณ์หน้าตาเนี่ยดุดันขึ้นเยอะเลยนะครับ มีกรงเล็บที่มือใช้เป็นอาวุธกระซวกได้ ทางด้านประสิทธิภาพเนี่ยก็ได้เสริมความเร็วในการตอบสนองของนักบินเข้าไปอีก อาวุธหลักยังคงเป็นกระบองขนาดใหญ่ อาวุธใหม่ที่โดดเด่นคือ Tail Blade หางใบมีด มันคือชิ้นส่วนของ Mobile Armor Hashmal ถูกย้ายมาติดตั้งให้กับบาบาทอสลูปัสเร็กและเสริมเข้ากับใบมีดที่ทำจากโลหะหายากแข็งพิเศษ กลายเป็นหางยืดยาวสามารถโจมตีศัตรูได้อย่างอิสระ ซึ่ง Gundam Barbatos เนี่ยได้ถูกปิดผนึกพลังขั้นสุดยอดเอาไว้นะครับ แต่ในจังหวะที่อันตรายมิคาซึกินักบินก็ยอมสังเวยร่างกายตัวเองเพื่อให้บาบาทอสสามารถเข้าถึงพลังระดับสูงได้ เบื้องต้นตอนสู้กับบอสซีซั่น1เจ้ายักษ์ดำที่แข็งแกร่ง มิคาก็ยอมสูญเสียการควบคุมแขนหนึ่งข้าง เพื่อให้บาบาทอสสามารถเอาชนะเจ้ายักษ์ดำได้ ตอนต่อสู้กับโมบิลอาร์เมอร์มิคาก็ต้องยอมสังเวยร่างกายอีก จะเห็นได้ว่าบาบาทอสมีแสงสีแดงพุ่งออกมาจากตาเลยนะ โหดจัดโหดจริง แต่หลังจากนั้นมิคาก็สูญเสียการควบคุมครึ่งร่างซีกขวาไป แต่ถ้ามิคาซึกิเชื่อมต่อเสียบปลั๊กกับบาบาทอสเมื่อไหร่เนี่ย ร่างกายก็กลับมาขยับเคลื่อนไหวได้เป็นปกติครับ สองสาวก็เลยพากันมาทำกิจกรรมรักกันที่บาบาทอส หุ่นตัวนี้เลยกลายเป็นสนามรักไปด้วยในตัวนะ บางคนสงสัยว่าได้กันไหมเฮ้ยถามแบบนี้ สรุปได้ไหม มันก็น่าสงสัยเหมือนกันนะครับ ว่าถ้าเป็นนักบินคนอื่นมาขึ้นขับบาบาทอสเนี่ย มันจะเก่งได้เท่ามิคาซึกิออกัสขึ้นขับไหมนะ อามูโร่หรือคิระก็ไม่น่าจะเหมาะนะบาบาทอสเนี่ยคงไม่มีใครเหมาะไปกว่ามิคาแล้วนะ เพื่อนๆคิดว่าไงครับ แสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้ เอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ดูอนิเมะต่อกันพลายสนุกสวัสดีครับ